อาถรรพ์เวทเป็นหนึ่งในไตรเพทของลัทธิพราหมณ์ ปรากฏในคัมภีร์ไสยเวทอันว่าด้วยเวทมนต์คาถาและพิธีกรรม สามารถใช้อิทธิฤทธิ์กำหนดให้ผีสางเทวดามาช่วยปกป้องคุ้มครองอันตรายได้ สามารถแก้ไขพลังชั่วร้ายจากอาถรรพ์ต่างๆให้มลายหายไปได้ และยังสามารถทำร้ายทำอันตรายผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิตได้ด้วย ฉะนั้นคัมภีร์ไสยเวทจึงเปรียบได้ดั่งมีดสองคม ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้มีดจะหันคมไปด้านไหนเท่านั้น แต่ที่น่าแปลกก็คือ ศาสตร์แห่งไสยนี้กลับแพร่หลายไปในหมู่คนซึ่งอยู่ห่างไกลความเจริญ หมายถึงกลุ่มชนซึ่งอยู่อาศัยในป่าดง แทบไม่เคยย่างกรายเข้ามาในเขตเมืองเลย พวกนี้คือชนกลุ่มน้อยเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งมีขนบประเพณีและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง พวกกะเหรี่ยงไม่นับถือศาสนาพุทธ แต่นับถือผีเป็นสรณะ แต่ทว่าชนกลุ่มนี้เคยใกล้ชิดกับคนไทยซึ่งเป็นคนในท้องที่ จึงไม่เป็นปฏิปักษ์กับคนนับถือศาสนาพุทธ และมีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อพระสงฆ์ตามสมควร เมื่อมีพระธุดงค์จาริกผ่านมาในถิ่นที่อยู่ ก็ยินดีนำภัตตาหารมาถวาย ด้วยถือว่าได้บุญอย่างหนึ่งเหมือนกัน ชนเผ่ากะเหรี่ยงกลุ่มเล็กๆ ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตตำบลทุ่งสมรหนองขาว อยู่ระหว่างรอยต่อจังหวัดกาญจนบุรีกับจังหวัดราชบุรี ซึ่งพื้นที่แถบนี้ในอดีตยังเป็นป่าดง ไม่มีชุมชนคนไทยพื้นราบเข้าไปทำมาหากิน นอกจากชนเผ่ากะเหรี่ยงเท่านั้น แม้จะเป็นถิ่นที่อยู่ของกะเหรี่ยง แต่ก็เป็นกลุ่มเล็กๆ มีแค่10กว่าหลังคาเรือนเท่านั้น พวกนี้ทำไร่เลื่อนลอย และหาของป่าเอาออกมาขายเลี้ยงชีพ และในพวกกะเหรี่ยงทุ่งสมรหนองขาวแห่งนี้ มีกะเหรี่ยงบางคนคลั่งวิชาไสยศาสตร์อยู่ด้วย ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาไสยเวทมาเช่นนี้ กลับเชื่อมั่นและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่มีความสามารถอันวิเศษเหนือธรรมดา และกระหายที่จะทดสอบทดลองไสยเวทของตนตลอดเวลา โดยเฉพาะกับพระธุดงค์ซึ่งบังเอิญจาริกผ่านมาพักอยู่ใกล้หมู่บ้านของตน ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีพระธุดงค์กี่รูปแล้วที่กลายเป็นเหยื่อของกะเหรี่ยงจอมขมังเวทผู้นี้ และไม่รู้อีกเช่นกันว่ามีพระธุดงค์กี่รูปต้านทานอิทธิฤทธิ์แห่งไสยเวทอันเข้มขลังนี้ไปได้ และมีพระธุดงค์กี่รูปที่ต้องมรณภาพไปเพราะถูกกระทำจากคุณไสยอันร้ายกาจ กระทั่งพระภาวนาโกศลเถระหรือหลวงปู่รอดเจ้าอาวาสวัดนางนองวรวิหารเขตจอมทองกรุงเทพนำภิกษุสามเณรลูกศิษย์ของท่านจาริกธุดงค์ผ่านมาถึงทุ่งสมรหนองขาวกาญจนบุรี ซึ่งขณะนั้นยังเป็นป่าดงธรรมชาติสมบูรณ์ หลวงปู่รอดเป็นพระสายปฏิบัติที่ถือธุดงค์เป็นวัดมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นพระหนุ่มตราบมีอายุพรรษามากพอสมควร แม้หลวงปู่รอดจะเป็นผู้เชี่ยวชาญวิปัสสนากรรมฐานแต่ท่านก็เคยเล่าเรียนทางไสยเวทวิทยาคมมาไม่น้อย แม้จะได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนางนองแล้วท่านก็จะออกธุดงค์หลังออกพรรษาของทุกปีเสมอ หากการออกธุดงค์ระยะหลังๆนี้ท่านมีจุดประสงค์ต้องการให้พระภิกษุสามเณรได้ประสบการณ์ธุดงค์โดยตรง เพราะฉะนั้นเส้นทางจาริกธุดงค์จึงกำหนดให้อยู่ห่างไกลจากความพลุกพล่านของหมู่บ้านชุมชน โดยเฉพาะพื้นที่อยู่พักปักกลดของคณะท่านจะเป็นป่าเขาอันสงบสงัดเป็นสำคัญ เมื่อหลวงปู่รอดนำภิกษุสามเณรมาถึงทุ่งสมรหนองขาวใกล้หมู่บ้านเล็กๆของชาวกะเหรี่ยงเป็นเวลาล่วงเข้ายามเย็นพอดี ท่านจึงให้คณะของท่านหยุดพักปักกลดท่ามกลางแวดล้อมของแนวไพรอันร่มรื่น ภิกษุสามเณรต่างแยกย้ายกันพักในระยะห่างๆกันเพื่อบำเพ็ญภาวนา ดูเหมือนหลวงปู่รอดจะสัมผัสบางสิ่งบางอย่างซึ่งดูไม่ปกติของอาณาบริเวณสถานที่นี้ ทำให้ท่านไม่วางใจนัก ดังนั้นหลังจากพระเณรในคณะธุดงค์ของท่านมารวมกันทำวัดสวดมนต์เย็นโดยพร้อมเพรียงแล้ว ท่านได้สั่งกำชับว่าคืนนี้หากมีสิ่งใดผิดปกติห้ามมิให้ออกจากกลดเด็ดขาด จากนั้นสมณะทุกรูปก็แยกย้ายกันไปเจริญสติภาวนาในที่ของตนอย่างสงบสำรวม ยามดึกคืนนั้นหลวงปู่รอดนั่งเจริญสมาธิในกลด พลันก็ได้ยินเสียงลมพายุอื้ออึงมาจากป่าลึก มีเสียงต้นไม้ใหญ่น้อยหักถล่มลงฟาดพื้นถนัดหู และเสียงพายุร้ายก็เคลื่อนใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ที่น่าแปลกอย่างที่สุดก็คือแม้เสียงลมแรงพัดกระหน่ำจะอึงอนมาถึงบริเวณที่ปักกลด แต่ร่มกลดไม่ได้สั่นไหวเอาเสียเลย มุ้งกลดไม่พลิกพลิ้วอย่างที่ควรเป็น กระทั่งสัพพะสำเนียงเสียงลมพายุจะกระหน่ำหนักภายนอกกลด แต่กลับทำให้มุ้งกลดแค่ไหวกระเพื่อมเล็กน้อยเท่านั้น อึดใจต่อมามีเสียงคล้ายของหนักหล่นลงข้างๆกลด จากนั้นเสียงลมพายุบ้าคลั่งก็เงียบหายไป และนับแต่นั้นก็ไม่มีเสียงผิดปกติใดๆปรากฏขึ้นอีกตลอดคืน ฟ้าสว่างรุ่งอรุณของวันใหม่ หลวงปู่รอดออกมาจากกลดพร้อมๆกับพระเณรศิษย์ของท่าน เมื่อท่านเดินมาดูบริเวณรอบๆที่ปักกลดก็พบว่า มีกระดูกหลายขนาดทั้งเล็กและใหญ่หล่นเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นดิน ไม่ทราบว่าเป็นกระดูกมนุษย์หรือสัตว์ชนิดใด มีภิกษุบางรูปจะเข้าไปหยิบจับกระดูกเหล่านั้น แต่หลวงปู่รอดรีบห้ามยับยั้งเอาไว้ บอกว่าสิ่งนี้เป็นอันตรายอย่าสัมผัสแตะต้องเป็นอันขาด เพราะมันถูกส่งมาด้วยฤทธิ์ไสยเวท มุ่งหมายจะทำลายชีวิตของท่านกับหมู่คณะ จากนั้นหลวงปู่รอดก็เก็บรวบรวมเศษกระดูกทั้งหมดมากองไว้ในที่แห่งเดียว และสั่งพระเณรเตรียมครองผ้าออกบิณฑบาตตามปกติ ยังไม่ทันที่หลวงปู่รอดและพระเณรจะเคลื่อนขบวนออกจากที่เสียด้วยซ้ำ ก็มองเห็นชายกะเหรี่ยงสองสามคน แบกจอบเสียมเดินโผล่พ้นแนวป่าด้านที่ตั้งหมู่บ้านออกมา กะเหรี่ยงเหล่านั้นมองเห็นพระธุดงค์ทุกรูปเป็นปกติดี ไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ก็แสดงอาการตื่นตะลึง แสดงกิริยาดุจเห็นภาพไม่คาดคิด ไม่รู้จะเดินเข้ามาหาดีหรือถอยกลับดี ได้แต่ยืนเซ่อกระอึกกระอักอยู่ที่นั่น หลวงปู่รอดจึงเดินเข้าไปถามว่ามาที่นี่ทำไม เหตุใดถึงหอบจอบเสียมพรุงพรางมาอย่างนี้ กะเหรี่ยงคนหนึ่งในกลุ่มตอบอย่างซื่อๆว่า หัวหน้าของเขาบอกให้มาฝังศพพระธุดงค์ที่ตายอยู่ตรงนี้ แต่พวกเขาไม่เห็นพระธุดงค์ตายแม้แต่รูปเดียว หลวงปู่รอดได้แต่หัวเราะเบาๆ ไม่พูดอะไรต่อไป ทว่าเจ้ากะเหรี่ยงคนหนึ่งคงจะคุ้นเคยกับพระธุดงค์ไทยมาก่อน มันสังเกตเห็นพระเณรเตรียมจะออกบิณฑบาตจึงรีบพูดขึ้นว่า พวกพระไม่ต้องไปบิณฑบาตที่ไหนหรอก อีกสักครู่พวกมันจะเอาอาหารมาถวายให้ฉันเอง แล้วสะกิดพวกให้รีบกลับเข้าหมู่บ้าน หลังจากกะเหรี่ยงพวกแรกกลับไปแล้วสักครู่ใหญ่ ก็มีกะเหรี่ยงกลุ่มที่สองแบกสำรับกับข้าวตรงมายังคณะพระธุดงค์ กะเหรี่ยงกลุ่มนี้มีทั้งคนเก่าและคนใหม่ ล้วนเป็นชายฉกรรจ์ทั้งสิ้น และในกลุ่มมีตัวหัวหน้ากะเหรี่ยงร่วมขบวนมาด้วย ขณะนั้นหลวงปู่รอดนั่งอยู่บนผ้ารองนั่งเบื้องหน้ากลดของท่าน เบื้องหลังมีภิกษุสามเณรศิษย์ของท่านนั่งเรียงกันอยู่อย่างเรียบร้อย กะเหรี่ยงกลุ่มนี้วางสำรับกับข้าวลงเบื้องหน้าหลวงปู่พร้อมกับบอกว่าพวกเขาได้นำอาหารมาถวายให้ฉันจากนั้นได้ประเคนสำรับกับข้าวนั้นให้ท่านรับไว้ หลวงปู่รอดบอกกับศิษย์ว่าอย่าเพิ่งฉันภัตตาหารที่กะเหรี่ยงนำมาถวาย แล้วท่านก็บอกให้เณรเข้าไปยกบาตรใส่น้ำมนต์ที่วางไว้ในกลดมาให้ท่าน จากนั้นหลวงปู่รอดใช้น้ำมนต์พรมลงไปที่อาหารในถ้วยชามในสำรับ ทันใดที่น้ำมนต์กระทบกับอาหารเหล่านั้นความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันที อาหารที่ปรุงสุกใส่ในถ้วยชามแปรสภาพไปเป็นสิ่งอื่นอย่างเหลือเชื่อ เพราะที่ปรากฏในถ้วยชามทุกใบกลับกลายเป็นเศษกระดูกลักษณะเป็นท่อนบ้างบางถ้วยก็เป็นหนามเล็กๆเป็นขยุ่มกองอยู่ กะเหรี่ยงทั้งกลุ่มล้วนมีสีหน้ากระอักกระอ่วนเหมือนเป็นคนร่วมกระทำผิดแล้วถูกจับได้คาหนังคาเขา โดยเฉพาะเจ้าตัวหัวหน้าถึงกับหน้าซีดเผือด เมื่อประจักษ์ว่าอิทธิฤทธิ์จากไสยเวทของมันไร้ความหมายสำหรับพระธุดงค์สูงวัยรูปนี้เสียแล้ว แม้เจตนาชั่วร้ายของหัวหน้ากะเหรี่ยงจะถูกเปิดเผยเช่นนี้มันก็ยังแก้ตัวไปน้ำขุ่นๆว่าไม่ได้มีความประสงค์จะทำร้ายพระธุดงค์ให้ได้รับอันตรายอย่างใดไม่ เพียงแค่ทดลองวิชาของมันดูเท่านั้นซึ่งก็เป็นที่แน่ชัดว่าวิชาของมันสู้วิชาพระธุดงค์ไม่ได้ หลวงปู่รอดไม่พูดโต้ตอบแม้แต่คำเดียวท่านหยิบถ้วยชามซึ่งมีกระดูกและหนามแหลมมาเทกองไว้บนพื้นนอกสำรับจนหมดเกลี้ยงทุกใบด้วยอาการสงบ แล้วบอกให้กะเหรี่ยงยกสำรับวางถ้วยชามเปล่ากลับไป เจ้าหัวหน้ากะเหรี่ยงอย่างหน้าด้านเอ่ยปากขอกระดูกผีชิ้นเล็กชิ้นน้อยและหนามแหลมซึ่งอำพรางด้วยอาคมให้มองเห็นเป็นอาหารกลับคืน แต่หลวงปู่รอดปฏิเสธไม่คืนให้ หัวหน้ากะเหรี่ยงจึงพาพรรคพวกกลับไปด้วยความผิดหวัง เป็นอันว่าวันนั้นพระภิกษุสามเณรศิษย์ของหลวงปู่รอดและตัวท่านต้องอดฉันอาหารไป1 วัน โดยหลวงปู่รอดกล่าวว่าจะพักอยู่ที่นี่อีก1 คืนวันรุ่งขึ้นจะจาริกธุดงค์ไปสถานที่อื่นอีก ย่ำค่ำวันนั้นหลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นตามกิจของสงฆ์แล้ว หลวงปู่รอดกล่าวกับศิษย์ของท่านว่าคืนนี้จะส่งของที่หัวหน้ากะเหรี่ยงปล่อยเป็นคุณไสยมาเพื่อทำอันตรายต่อตัวท่านและพระเณรทุกรูปกลับไปหามันเป็นการตอบแทน เพื่อสั่งสอนให้เกิดสำนึกเสียบ้างว่าการที่มีเจตนาเลวร้ายต่อผู้อื่นนั้น ครั้นตัวเองเจอเข้าบ้างจะเป็นอย่างไร จะรับรู้ว่าได้รับทุกข์ทรมานขนาดไหน จากนั้นหลวงปู่รอดได้นำเศษกระดูกผีและหนามทั้งหมดเข้าไปในกลดในค่ำคืนนั้น พระเณรซึ่งอยู่ในกลดที่รุกขมูลห่างๆกัน ต่างบำเพ็ญธรรมเจริญภาวนาโดยสงบ ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆมาแผ้วพาน ตราบกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงวันใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้นฟ้ายังไม่ทันสว่าง กะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งก็พากันเร่งร้อนออกจากชายป่า ซึ่งกางกั้นระหว่างหมู่บ้านกับบริเวณพระธุดงค์มาปักกลด กลุ่มคนกะเหรี่ยงเหล่านั้นเป็นกะเหรี่ยงหน้าเดิมๆที่เคยมาหาหลวงปู่รอดพร้อมกับตัวหัวหน้าเมื่อวานนี้ เพียงแต่มาคราวนี้ไม่ได้วางท่าสง่าผ่าเผยเช่นครั้งก่อน หากมีกิริยาเร่าร้อนตื่นตระหนกกันทุกคน ยิ่งกว่านั้นยังหามแคร่แบบสี่คนหามมาด้วย และบนแคร่นั้นมีคนนอนแผ่พลางร้องโอยโอยไม่ขาดปาก เมื่อกลุ่มกะเหรี่ยงเข้ามาใกล้จึงเห็นชัดถนัดตาว่าคนนอนบนแคร่คือหัวหน้าชนเผ่ากะเหรี่ยงนั่นเอง เพียงแต่สภาพร่างกายเวลานี้ผิดไปเป็นคนละคน เพราะเนื้อตัวบวมเป่งแทบปริไปทุกส่วน และมีอาการทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส กะเหรี่ยงกลุ่มนั้นเมื่อมาถึงตรงหน้าหลวงปู่รอดก็วางแคร่ลง แล้วทุกคนก็ทรุดนั่งลงกราบหลวงปู่รอดโดยพร้อมเพรียง หลวงปู่ถามว่ามีอะไรหรือถึงมาหาแต่เช้า หนึ่งในกลุ่มกะเหรี่ยงกล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหัวหน้าของพวกมันถูกของเข้าตัวเอง ทำอย่างไรก็แก้ไขไม่ได้ เนื้อตัวบวมเป่งและเกิดความเจ็บปวดอย่างที่สุด พวกเขาจึงหามหัวหน้ามาขอให้หลวงปู่ช่วยด้วย หลวงปู่รอดเดินเข้าไปจนใกล้หัวหน้ากะเหรี่ยง ซึ่งมีสภาพน่าเวทนา ท่านได้กล่าวกับคนผู้นั้นว่า ขณะนี้หัวหน้ากะเหรี่ยงคงรับรู้ด้วยตัวเองแล้วใช่ไหม ผู้ที่ถูกกระทำด้วยคุณไสยจากฝีมือของหัวหน้ากะเหรี่ยงจะประสบความทุกข์ทรมานขนาดไหน จะรู้สึกเจ็บปวดอย่างสาหัสเช่นไรก่อนสิ้นลมหายใจ เพราะฉะนั้นเขาควรจะสำนึกในบาปกรรมที่เคยกระทำมา และขอให้รับรู้ไว้เถิดว่า ผลแห่งกรรมเลวถึงขั้นทำร้ายทำลายชีวิตผู้อื่น แม้จะไม่ปรากฏให้เห็นในชาติปัจจุบัน แต่เมื่อใดที่สิ้นอายุจากโลกมนุษย์ ผลแห่งกรรมนั้นก็จะแสดงผลให้ตกนรก ได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส หลวงปู่รอดเห็นว่าหัวหน้ากะเหรี่ยงได้รับความเจ็บปวดทรมานพอสมควรแก่เหตุแล้ว ท่านจึงทำน้ำมนต์แล้วรดน้ำมนต์ให้ อาการบวมของเนื้อตัวก็ค่อยๆยุบลง และความรู้สึกเจ็บปวดมีอาการบรรเทาลงเป็นลำดับ ในที่สุดหัวหน้ากะเหรี่ยงได้อาเจียนออกมาเป็นกระดูกผีและหนามแหลม ซึ่งเป็นของตนทั้งหมด พวกกะเหรี่ยงรีบกลับไปนำเอาข้าวปลาอาหารมาถวายแก่หลวงปู่รอด แต่ท่านไม่รับ จากนั้นได้นำคณะศิษย์ของท่านจาริกธุดงค์ต่อไป หัวหน้ากะเหรี่ยงจะรู้สำนึกต่อบาปมหันต์อันเกิดจากไสยเวทมนต์ดำของตนหรือไม่ หรือจะตระหนักคิดได้ว่าเป็นความผิดของตนที่เล่าเรียนวิชาไสยศาสตร์ชั่วร้ายนี้ แล้วยอมละเลิกการใช้วิชาดังกล่าวไปทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นตลอดไป ก็ย่อมแล้วแต่จิตสำนึกของหัวหน้ากะเหรี่ยงจะเป็นไป การนำเสนอเรื่องของหลวงปู่รอดแห่งวัดนางนอง เขตจอมทองกรุงเทพ ดังที่ได้เล่ามาโดยลำดับ ก็เพื่อยืนยันว่าในสมัยอดีตนั้นไสยศาสตร์ประเภทไสยดำนั้นมีจริง มีอิทธิฤทธิ์อำนาจน่าอัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อ ปัจจุบันผู้จะสำเร็จในวิชาไสยศาสตร์แนวทางนี้ถึงขั้นบรรลุความสำเร็จตามความประสงค์ได้ คงหาได้ยากยิ่ง และหาได้น้อยยิ่งกว่าน้อยแล้ว นอกจากพวกมิจฉาชีพ ซึ่งอาศัยการหลอกลวงหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ที่ยังมีแอบแฝงอยู่ในสังคมเท่านั้น